以上にセルのパワーがアップしている。
เซล
消えたらベジータ。
หายไปซะเบจิต้า
お遊びはもう終わりだ。
เลิกเล่นกันแค่นี้ได้แล้ว พลัง คืน
地球ごと消えて
จงหายไปพร้อมกับโลกซะเถอะ เต่า <laughs> เป็นไง
地球どころか
ไม่ใช่แค่โลกหรอกนะ
太陽系すべてが
นี่เป็นพลังขนาดที่จะพัดได้ทั้งระบบสุริยะจักรวาลไปหมดเลย
吹き飛ぶほどの気力だぞ。
ごめんなさい。
ขอโทษครับ
お父さん、
คุณพ่อ
みんな。
ทุกคน
僕にはセルを倒すことができなかった。
ผมไม่สามารถเอาชนะเซลล์ได้
お父さん、
ผมไม่สามารถแก้แค้นให้คุณพ่อ
みんなの仇を取ることができなかった。
ให้ทุกคนได้
本当に、
ขอโทษ
本当にごめんなさい。
จริงๆครับ
ご飯、諦めるなんてねえだろ。
โกฮัง ยอมแพ้ได้ยังไงกันเล่า
お父さん、
คุณพ่อ
おめえもセルみてえに思い切りカメハメハをぶちかましてやれ。
ลูกกระซัดพลังคลื่นเต่าออกไปให้เต็มที่ เหมือนกับเซลซี่
そうすりゃ必ず勝てるさ、絶対
ถ้าทำได้ลูกจะได้เอาชนะได้แน่รับรองเลย
だ。だけど
แต่ว่า
今の僕は
ตอนนี้ผม
片方の腕しか使えないし、
ใช้แขนได้แค่ข้างเดียว
気だってもう半分以下。
พลังก็เหลือไม่ถึงครึ่งแล้วด้วย
大丈夫、勝てる。
ไม่เป็นไรลูกชนะแน่
力を信じろ、ご飯。
เชื่อมั่นในพลังของตัวเองสิโกฮัง
おめえの力の全部を出し切って爆発させんだ。
ปล่อยพลังของลูกออกมาให้หมดเลย แล้วระเบิดออกไปเลย
最後に見せてくれよ。
ให้พ่อเห็นเป็นครั้งสุดท้ายสิ
オラたち二人で作った力を。
พลังที่เราสองคนสร้างมันขึ้นมา
はい。
ครับ
さらばだ、孫悟飯。
ลาก่อนซุนโกฮัง ตอนนี้ละ
そんな。
ไม่จริง บ้าเด้อ
やりやがった、あいつ。
สำเร็จแล้วเจ้านั่น
ついにやったな。
ในที่สุดก็สำเร็จแล้วนะโกฮัง จบตอน ก็จริงๆมันต้อง ตัดคลิปแล้วก็จบลงตรงนี้ครับแต่บังเอิญว่า มันต้องเล่นเลยไปอีกนิดนึงเพื่อที่จะเซฟนะครับ ก็ต้องกดถัดไปไปก่อน